และเพื่อเป็นการป้องกันไม่ให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นอีกนะคะ ทางกระทรวงมหาดไทยค่ะ ก็ได้มีการสั่งการให้ทุกอำเภอทั่วประเทศนะคะ คุมเข้มและตรวจสอบการครอบครองดอกไม้เพลิง ป้องกันการเกิดเหตุระเบิดค่ะ นางสาวรัชดาธนาดิเรกนะคะ รองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผยว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ติดตามการปฏิบัติงานของทุกฝ่ายเพื่อให้ความช่วยเหลือประชาชน กรณีเกิดเหตุเพลิงไหม้โกดังเก็บดอกไม้เพลิง บ้านหมูโนะหมู่ที่หนึ่ง ตำบลหมูโนะ อำเภอสุไหงโกลก จังหวัดนราธิวาสอย่างต่อเนื่อง
ล่าสุดพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย มอบหมายอธิบดีกรมการปกครองทำหนังสือด่วนที่สุดถึงนายอำเภอทั้ง แปดร้อยเจ็ดสิบแปด อำเภอทั่วประเทศ กำชับแนวทางการควบคุม ตรวจสอบผู้รับใบอนุญาตให้ทำ สั่ง นำเข้าหรือค้า ซึ่งดอกไม้เพลิง พร้อมกับสั่งการให้ผู้ว่าราชการจังหวัดปฏิบัติตามมาตรการในการป้องกันควบคุมตรวจสอบ เกี่ยวกับการดำเนินการของผู้รับใบอนุญาตให้เป็นไปด้วยความเรียบร้อยและให้การดำเนินงานตามกฎหมายว่าด้วยอาวุธปืน เครื่องกระสุนปืน วัตถุระเบิด ดอกไม้เพลิง และสิ่งเทียมอาวุธปืนอย่างเคร่งครัด เพื่อป้องกันการเกิดเหตุระเบิดขึ้นอีก
นายกรัฐมนตรีนะคะได้เน้นย้ำทุกภาคส่วนในการบังคับใช้กฎหมายอย่างเข้มงวด โดยเฉพาะเจ้าหน้าที่ที่มีหน้าที่ในการควบคุมตรวจสอบ ทั้งสถานที่ที่เป็นโกดังตลอดจนที่มาของดอกไม้เพลิง รวมทั้งกำชับในเรื่องของความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน พร้อมขอบคุณทุกหน่วยงานที่ได้ส่งความช่วยเหลือไปยังประชาชนในพื้นที่